ความเข้าใจผิดของคนทั่วไปว่าการปฏิบัติธรรมก็คือการฝึกให้ไม่เกิดอารมณ์ควบคุมอารมณ์กดข่มอารมณ์ไว้ได้นั่นคือผลลัพธ์ของการฝึกปฏิบัติและได้ผลลัพธ์แต่ความเป็นจริงตามหลักคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าธรรมะคือสภาพที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริงแล้วเรารับรู้ได้ตามความเป็นจริงณปัจจุบันขณะ แล้วก็การปฏิบัติที่ถูกต้องเหมาะสมตามกาลเทศะ เราเรียกว่าจิตและเจตสิกนั้นอยู่บนศีลเพราะศีลคือเป็นความประพฤติเป็นไปของธาตุรู้แต่ถ้าความประพฤติเป็นไปของธาตุรู้ที่ไม่เหมาะสมไม่ถูกต้องตามกาลเทศะเพราะนั้นก็คือเป็นอกุศลศีลทั้งหมดการที่ปฏิบัติ เราทำคืออะไรปฏิบัติก็คือการเข้าถึงปฏิปติคือการเข้าถึงเพราะฉะนั้นไม่รู้เรื่องของคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจะคิดว่าปฏิบัติไปแล้วอยู่บนคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือไม่ลองพิจารณาความเป็นจริงว่าใช่หรือเปล่า